แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวร่วมแสดงความยินดีค่ะ ที่จังหวัดแพร่เปิดจดทะเบียนสมรสคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส ต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะ วันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ บรรยากาศแห่งความรักอบอวลไปทั่วจังหวัดแพร่ค่ะ เมื่อคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส หลายคู่เข้าร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรสเชิงสัญลักษณ์ เพื่อแสดงออกถึงสิทธิและความเท่าเทียมในความรักที่สำนักงานทะเบียนจังหวัด ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวเพื่อนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยในวันนี้นายสมหวังพ่วงบางโพ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และอุตรดิตถ์เป็นพยานในการจดทะเบียนสมรสของคุณโชคชัยวันสายยา และคุณโสพลดวงจันทร์ ซึ่งทั้งสองคนเป็นเจ้าของคาเฟ่เลอกองเก่าค่ะ เนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองแพร่ และมีการฉลองวันแห่งความรักเล็กๆที่คาเฟ่ ภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและบรรยากาศแห่งความสุข เจ้าหน้าที่ได้มอบของที่ระลึกและใบจดทะเบียนเชิงสัญลักษณ์ให้แก่คู่รักที่เข้าร่วมค่ะ พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองวันแห่งความรักในปีนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้ทางททท.สำนักงานแพร่ร่วมกับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักที่เข้าร่วมกิจกรรม จัดกิจกรรมกระตุ้นคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส ที่มาพักและท่องเที่ยวจังหวัดแพร่เป็นคู่ และถ่ายภาพคู่ทะเบียนสมรส รับสิทธิ์ของที่ระลึกสุดพิเศษ ลิมิเต็ด ผ้าพันคอหม้อห้อม เพื่อเฉลิมฉลองการสมรสเท่าเทียมจำนวน ห้าสิบ คู่แรก ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เพียงเข้าพักในโรงแรมที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยให้เก็บใบเสร็จหรือสลิปโอนเงินบวกรูปคู่ ซึ่งถ่ายพร้อมทะเบียนสมรสและรวบรวมส่งมาทางอินบ็อกซ์ทางเพจททท.สำนักงานแพร่ ซึ่งงานนี้สงวนสิทธิ์สำหรับ ห้าสิบ คู่แรกเท่านั้นค่ะ ซึ่งเงื่อนไขมีจำนวนจำกัดให้เป็นไปตามที่ททท.กำหนด สามารถติดต่อสอบถามที่เพจททท.สำนักงานแพร่ โทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด ค่ะ
เจ๊ไป เจ๊ไป เจ๊เจ๊ เพื่อความสะดวกรับเดินไปมารับไปเป็นแม่ไก่อยู่ข้างหลังเลยนะคะ ยื่นกันตรงนี้เลย ตรงนี้
นี่ว่าเป็นสมุนอันนี้ว่าเป็นโฟม
ยกมาตั้งนานเลย
นี่ถ่ายแบบลูกสาว เอ้ย
ครับขอบคุณครับ ค่ะ เชิญนะครับได้ไหมครับ ขอบคุณครับนี่จะเป็นห้าครับ
<laughs>
ครับ เอ๊ะ จริงๆแล้วก็ดีใจมากนะครับเอ่อที่เป็น วันพิเศษของเราทั้งสองคนนะครับวันวาเลนไทน์แล้วก็วันที่เราเอ่อรู้จักแล้วก็เอ่อคบหากันมา อยู่ด้วยกันมา สิบแปด ปีนะครับ ก็เอ่อ วันนี้ก็มันก็เรียกว่าเป็นอะไรฮะเอ่อถูกต้องตามกฎหมายนะครับครับ เราสามารถที่จะเอ่อทำ กิจกรรมหรือธุรกรรมต่างๆ ร่วมกันได้อย่างถูกกฎหมาย แล้วก็สามารถจะดูแลกันเหมือนกับเอ่อคู่สมรสสมรสนะครับครับ ทั่วๆไปนะครับ
เหตุผลที่เราเลือกวันนี้ในการ จดทะเบียน
จริงๆไม่ไม่ได้จำกัดวันนะครับว่าวันไหนครับ แต่พอดีเราสะดวกนะครับ แล้วก็เราก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นวันที่เออเป็นตัวแทนของความรักนะครับ ของเอ่อทุกๆคนนะครับ เราก็เลย เอ่อเลือกวันนี้นะครับ วันวาเลนไทน์เป็นวันที่เราเอ่อตกลงที่จะ เอ่อจดทะเบียนสมรสกันนะครับ
ที่พอมีนิยามความรักอะไรของพี่อะไรกันไหมครับผม
จริงๆไม่มีนิยามอะไรมากนะครับ เราก็เอ่อ เป็นเรียกว่าเป็นอะไรฮะเป็นห่วงดูแลกันนะครับ ความรักก็อาจจะมีหลากหลายนะครับ แต่สำหรับเราก็คือเป็นเพื่อนกันนะครับ เป็นคู่ครองเป็นเอ่อ เรียกว่าอะไรครับ
เป็นคนที่แบบดูแลซึ่งกันและกันตลอดเวลาห่วงใย
เอ่อ ครับ
พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือแค่นั้นคือพวกเราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ ครับใส่ใจกันประมาณนี้นะครับครับ
ใส่ใจกัน
ค่ะ